พุทไธศวรรย์ บทที่หนึ่งทับหนึ่ง ในคืนเดือนหงาย บนฟ้ายามราตรีที่มีหมู่ดาวพราวพร่างส่องประกายล้อมจันทร์ดวงใหญ่ ที่สาดแสงนวลมายังยอดพระปรางขาวของพุทไธศวรรย์ วัดอันเป็นสถานที่สำคัญเปรียบประดุจศูนย์กลางถ่ายทอดสรรพวิชาความรู้ในการศึกสงคราม ไม่ว่าจะเป็นการใช้ศาสตราวุธยุทธศาสตร์การศึกการเมืองการปกครองหรือที่เรียกขานกันว่าตำราพิชัยสงครามให้แก่เหล่าทหารกล้าของพระมหากษัตริย์สืบเนื่องมาหลายพระองค์ ตั้งแต่รัชสมัยสมเด็จพระนเรศ สมเด็จพระเอกาทศรส จนถึงรัชสมัยปัจจุบันของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงธรรม และเป็นที่ทราบกันว่า หากผู้ใดร่ำเรียนตำราพิชัยสงครามครบถ้วนจากพุทไธศวรรย์แล้วไซ ก็จะมีคุณสมบัติอันเพียบพร้อมและฝีมืออันแกร่งกล้าในการก้าวขึ้นเป็นยอดขุนศึกคู่บัลลังก์ กลางเรือนกุฏิไม้ พระครูทองอยู่นั่งขัดสมาธิอยู่หน้าตั่งขนาดเล็ก ในมือที่หยาบกร้านด้วยผ่านการจับดาบฝ่าฟันศึกมาหลายสงครามถือเหล็กจานซึ่งมีด้ามทำด้วยไม้ส่วนปลายเป็นเหล็กแหลม ขีดเขียนตัวอักษรและท่วงท่าการฝึกดาบลงบนใบลาน ภาพที่เขียนลงไปนั้น มีลักษณะเด่นชัดว่าผู้ฝึกต้องใช้ดาบสองเล่มพร้อมกันด้วยสองมือซึ่งถือเป็นสุดยอดวิชาดาบอโยธยาที่เรียกกันว่า ดาบอาถมาศ และหากจะเท้าความถึงตำราดาบอาถมาศเล่มนี้ ความจริงแล้วพระครูทองอยู่ก็หาได้คิดค้นขึ้น เพียงแต่เป็นผู้ที่ได้รับพระบรมราชานุญาตจากสมเด็จพระเอกาทศรส ให้เป็นผู้สืบทอดในการถ่ายทอดวิชาดาบอันเป็นส่วนสำคัญของตำราพิชัยสงครามให้แก่ชาวอโยธยาที่จะก้าวเข้ารับราชการเป็นทหารในกองทัพต่อไป ซึ่งก่อนนั้น ตำราพิชัยสงครามเล่มนี้เคยถูกฉีกหน้าที่เป็นตำราดาบไปซ่อนไว้ทางเหนือ ตั้งแต่ก่อนเสียกรุงอโยธยาในสมัยพระมหาธรรมราชา ด้วยเกรงว่าพม่าจะได้วิชาดาบอาถมาศไป จนเมื่อสมเด็จพระนเรศได้เสด็จกลับจากการเป็นองค์ประกันที่พม่า ตำราดาบอาถมาศจึงได้ถูกนำมาทูลเกล้าถวายเพื่อให้พระองค์ได้ทรงใช้ฝึกสอนทหารเรื่อยมา วิชาดาบอาถมาศ มีท่าพื้นฐานขั้นต้นอยู่สามท่า ได้แก่คลุมไตรภพตลบสิงขรย้อนฟองสมุทร แล้วจึงแยกออกเป็นท่าพลิกแพลงอีกสิบสองท่า ก่อนจะเป็นกระบวนท่าขั้นสูงสุดที่เรียกว่า หนุมานเชิญธง ผู้ที่มีคุณสมบัติฝึกกระบวนท่าหนุมานเชิญธงได้สำเร็จนั้น จะต้องเข้าใจถ่องแท้ถึงการทำจิตให้เป็นหนึ่งเดียวกับดาบ โดยต้องใช้ปัญญาสามระดับ อันประกอบด้วย จินตมยปัญญา สุตตมยปัญญา ภาวนามยปัญญา ซึ่งในเวลานี้ บนแผ่นดินอโยธยานอกจากพระครูทองอยู่แล้ว ก็ยังไม่มีผู้ใดฝึกได้สำเร็จ แต่หากมองจากคุณสมบัติใกล้เคียงของผู้ที่ใกล้จะฝึกท่าหนุมานเชิญธงได้นั้น ก็เห็นจะมีแค่ทัพ บุตรชายของพระครูทองอยู่กับหมื่นศรีมหาดเล็กรักษาพระองค์ในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงธรรม พระมหากษัตริย์ผู้ครองแผ่นดินอโยธยาเพียงสองคนเท่านั้น เสียงจิ้งหรีดเรไรที่พากันเงียบหาย ทั้งที่ก่อนหน้าส่งเสียงร้องระงมไปทั่วบริเวณ ทำให้ขรัวตาวัยย่างเข้าหกสิบต้องหยุดชะงักจากการเขียน ก่อนหลับตาลงกำหนดสมาธิจิตด้วยการฟัง และถึงแม้หลายฝีเท้าจะพยายามก้าวอย่างแผ่วเบา แต่ก็หารอดพ้นจากจิตสัมผัสของบรมครูพุทไธศวรรย์ที่รับรู้ได้ถึงภัยอันตรายที่กำลังใกล้เข้ามา หกคน คือจำนวนของผู้บุกรุกที่โสตประสาทหูคำนวณได้ พระครูทองอยู่วางเหล็กจานลง ชำเลืองมองตะพดเหล็กสองอันที่วางอยู่ไม่ห่างจากกายนัก เสียงเท้าที่เหยียบลงบนพื้นไม้กระดานจากไกลค่อยๆดังชัดเข้ามาเรื่อยจนใกล้ ก่อนที่ร่างของชายฉกรรจ์ในชุดดำหกคนซึ่งล้วนโพกผ้าปิดหน้าจะโผล่พรวดเข้ามา ยืนล้อมอดีตแม่ทัพเอกเอาไว้ กราบนมัสการพระคุณเจ้า ชายซึ่งแสดงตนเป็นหัวหน้าผู้บุกรุกพูดด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว โดยไม่ก้มกราบตามธรรมเนียมชาวพุทธที่ต้องปฏิบัติต่อภิกษุสงฆ์ สื่อถึงความชัดเจนในใจที่ไม่ได้ให้ความเคารพดังวาจา หรือหากจะเรียกว่าเสแสร้งก็ไม่ผิด ขรัวตาแห่งพุทไธศวรรย์หันมอง สายตาไม่ได้แสดงถึงความหวั่นเกรง หากแต่จับสังเกตท่าทีและดาบที่สะพายอยู่บนหลังผู้บุกรุก จนเมื่อพิจารณาครบถ้วนทุกคนอย่างรวดเร็วแล้วจึงเอ่ยปากถาม พวกโยมมาหาอาตมาในยามวิกาลเช่นนี้มีเหตุด่วนกันนั้นหรือ หัวหน้าผู้บุกรุกตอบกลับโดยใช้น้ำเสียงที่ขาดห้วน กระผมได้รับคำสั่งให้นิมนต์พระคุณเจ้าไปในที่ที่ปลอดภัย พระครูทองอยู่ได้ฟังก็ถามกลับไปว่า แล้วเกิดเหตุอันใด จึงทำให้วัดอันเป็นสถานที่สงบไม่ปลอดภัยสำหรับผู้ครองผ้ากาสาวพัสเช่นอาตมา หัวหน้าผู้บุกรุกก็ตอบว่า ข้อนี้กระผมตอบพระคุณเจ้าหาได้ไม่ แต่หากพระคุณเจ้าขัดขืนกระผมคงต้องใช้กำลัง เมื่อพูดจบ หัวหน้ากลุ่มชายฉกรรจ์ผู้นั้นก็ใช้สายตากวาดมองอย่างละเอียดไปรอบกุฏิ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีผู้ใดแอบซ่อนอยู่นอกจากขรัวตาแต่เพียงผู้เดียว พระครูทองอยู่นิ่งไปชั่วครู่ จิตนึกรู้ได้โดยสัญชาตญาณว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นหาใช่การนิมนต์เชิญอย่างปากผู้บุกรุกบอกแต่เป็นการบังคับจับกุมตัวเสียมากกว่า ขอบน้ำใจพวกโยมที่เป็นกังวล แต่จงกลับไปบอกผู้เป็นนายเถิดว่าอาตมาไปด้วยมิได้ดอก หัวหน้าผู้บุกรุกขมวดคิ้วชนกันอย่างไม่พอใจในคำตอบ ในเมื่อขรัวตาผู้นี้ดื้อดึงไม่ยอมปฏิบัติตามคำขอ ก็คงต้องใช้ไม้แข็งในการนำตัวไป เมื่อตัดสินใจแน่วแน่แล้วจึงหันไปส่งสัญญาณบอกกับสมุนลิ่วล้อที่ยืนอยู่ใกล้ตัว กุมตัวไป สิ้นคำสั่งผู้เป็นหัวหน้า ชายร่างกำยำผู้หนึ่งก็ขยับเข้าหาเอื้อมมือหมายคว้าแขนพระครูทองอยู่ให้ลุก แต่ขรัวตาผู้ผ่านศึกสงครามมานับไม่ถ้วนกลับบิดไหล่หลบอย่างทันควัน มือขวาตะพดเหล็กสองอันที่วางอยู่ข้างกายตวัดฟาดเข้าไปยังน่องผู้ถือวิสาสะจนล้มตึงลงไปกับพื้น จากนั้นขรัวตาผู้เคยมีทีท่าสงบนิ่งก็เปลี่ยนท่วงท่าไปลุกพรวดขึ้นยืนอย่างรวดเร็ว เวลานี้ตะพดในมือถูกขยับให้กระชับแน่นกว่าเดิม ถึงแม้สายตาของบรมครูพุทไธศวรรย์จะดูเหมือนจดจ้องไปเพียงเบื้องหน้า แต่ความจริงแล้วประสาทหยั่งรู้ด้วยจิตมยปัญญากำลังทำหน้าที่จับความเคลื่อนไหวของศัตรูทุกคนที่อยู่โดยรอบ เมื่อไรที่ศัตรูเคลื่อนตัวแม้แต่เพียงนิด ก็จะรู้ล่วงหน้าทันทีว่าใครคิดโจมตีอย่างไร เหล่าชายฉกรรจ์ชุดดำที่ยืนรายล้อม เมื่อเห็นว่าเพื่อนเสียทีล้มคว่ำไปไม่เป็นท่าก็พากันกรูเข้าหาพระครูทองอยู่พร้อมกัน แต่ไม่ทันถึงตัวก็ถูกตะพดเหล็กฟาดจนพากันล้มระเนระนาด ชายฉกรรจ์ที่ล้มลุกคลุกคลานพากันรีบพยุงตัวขึ้น ในขณะขลัวตากวงตะพดเหล็กไปมาในอากาศ ก่อนจะแกล้งเหวี่ยงออกไปขู่ ทำเอาพวกมันผงะต้องพากันถอยกรูด ถึงเวลานี้ บรรดาสมุนต่างมองไปยังผู้เป็นหัวหน้าว่าจะมีคำสั่งให้ทำอย่างไรต่อ ด้วยเคยได้ยินถึงฝีมืออันเลื่องชื่อของอดีตแม่ทัพเอกแห่งอโยธยาผู้นี้ดี และหากยังฝืนให้สู้ด้วยมือเปล่าก็คงไม่มีทางเอาชนะได้ มีแต่จะกลายเป็นที่รองรับตะพดเหล็กให้ขลัวตาฟาดเล่น ซึ่งผู้เป็นหัวหน้าก็คิดเช่นเดียวกัน ว่าแล้วหัวหน้าผู้บุกรุกก็กล่าวเสียงแข็งแสดงให้เห็นถึงความสำคัญในภารกิจที่ได้รับมอบหมายก่อนจะชักดาบออกจากฝัก หากพระคุณเจ้าตัดสินใจอย่างนี้แม้นเป็นบาปกับผมก็จะขอล่วงเกิน เสียงคมดาบที่ถูกถอดออกจากฝักพร้อมกันหลายเล่มเสียบลึกเข้าไปในใจพระครูทองอยู่ ความรู้สึกเจ็บแปลบที่เกิดขึ้น หาใช่เกิดจากความกลัวในคมดาบ แต่เป็นความรู้สึกปวดร้าวที่ชาวอโยธยาต้องมาห้ามหันฆ่าฟันกันเองซึ่งเป็นสิ่งที่อดีตแม่ทัพเอกอโยธยาไม่ปรารถนาพึงกระทำ บรรดาเหล่าสมุนที่จำใจชักดาบตามคำสั่ง พากันกรูเข้าหาพระครูทองอยู่อีกครั้ง ดาบหลายเล่มที่ฟาดมาพร้อมกัน บีบบังคับให้บรมครูพุทไธศวรรย์ต้องยกตะพดเหล็กขึ้นรับการโจมตี ก่อนจะเปลี่ยนจากการรับเป็นรุกกลับด้วยท่าย้อนฟองสมุทร เพียงไม่ถึงอึดใจ ตะพดเหล็กก็ฟาดเข้าไปยังข้อมือเหล่าผู้บุกรุกคนละทีสองทีอย่างแม่นยำจนดาบทุกคนหลุดกระเด็น เห็นทีจับกุมตัวไม่ง่ายเสียแล้วครับ สมุนคนหนึ่งร้องบอกผู้เป็นนาย สายตาหัวหน้าชายชุดดำจ้องเขม็งไปยังขรัวตาผู้ชนะศึกมานับไม่ถ้วนจนเล่าขานกันว่าเป็นตำนานแห่งอโยธยา ความโกรธทำให้มันขบกรามแน่น ในใจเริ่มรู้ว่าจำนวนคนแค่หยิบมือคงไม่อาจเอาชนะได้โดยง่ายแต่ด้วยคำสั่งเด็ดขาดจากผู้เป็นนายที่กำชับมาว่า หากนำตัวมาไม่ได้ก็จงสังหารเสีย แต่หากสังหารไม่ได้ก็จงรับโทษตาย และประโยคสุดท้ายของคำสั่งจึงเป็นเหตุบีบบังคับให้หัวหน้าผู้บุกรุกไม่มีทางเลือก นอกจากปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเพื่อรักษาชีวิตตน กุมตัวไม่ได้ก็ฆ่า เสียงของหัวหน้าผู้ก่อการชั่วตะโกนกร้าว ชายชุดดำพากันหันมองเลิ่กลั่ก ในใจต่างนึกขัดแย้งต่อคำสั่ง ด้วยการสังหารภิกษุผู้อยู่ใต้ร่มกาสาวพัสถือเป็นบาปอย่างมหันต์ เมื่อเห็นว่าทุกคนลังเล หัวหน้าผู้บุกรุกจึงตะโกนย้ำอีกครั้ง ผู้ใดไม่ทำตามคำสั่งข้าจะกุดหัวมันเสีย เหล่าสมุนไม่มีทางเลือกจึงโถมเข้าหาพระครูทองอยู่ ดาบทุกคนในมือต่างกวัดแกว่งฟาดฟันไปยังขรัวตามหมายเอาชีวิตให้ดับดิ้นโดยเร็ว เสียงเหล็กกระทบเหล็ก จากการต่อสู้ของผู้ครองผ้าเหลืองกับกลุ่มผู้บุกรุกทำลายความเงียบสงัดจนดังก้องไปทั่วบริเวณพุทธไทยสวรรค์ จากวัดที่เคยสงบเปลี่ยนไปไม่ต่างจากสนามรบ และถึงแม้อดีตแม่ทัพเอกแห่งอโยธยาจะร้างศึกมานานนับสิบปี แต่วิชาดาบอาถมาศไม่ได้เสื่อมถอยไปตามอายุ หากแต่กลายเป็นความช่ำชองที่มากด้วยประสบการณ์จนทำเอาเหล่าผู้บุกรุกต้องพากันร้องโอดโอยทุกครั้งที่โดนฟาดด้วยตะพดเหล็ก ร่างของเหล่าชายชุดดำที่ล้มกลิ้งระเนระนาดอยู่บนกุฏิดูน่าสมเพชเวทนายิ่งนัก พวกมันทุกคนพากันเหนื่อยหอบ ขณะที่มือกุมไปยังร่างกายที่บวมช้ำ ในเวลานี้ทุกคนต่างได้บทเรียนกับตัวเองแล้วว่าการที่จะเอาชีวิตอดีตแม่ทัพเอกอโยธยาไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้โดยง่ายและก็ยังถือว่าเป็นโชคดีของโจรใจบาป โดยหากพระครูทองอยู่ไม่ได้อยู่ในสถานะครองผ้าเหลืองและเปลี่ยนอาวุธที่ถือในมือจากตะพดเหล็กเป็นดาบอันคมกริบชายทั้งหกก็คงจบชีวิตไปเสียแต่อึดใจแรกที่ลงมือสู้กัน สั่งซื้อหนังสือนวนิยายพุทธไทยสวรรค์ได้แล้ววันนี้ ทาง เฟซบุ๊ก แฟนเพจ อัศจรรย์สตอรี่